เดี๋ยวเราสามารถตกได้หิน Exalted จริงๆ ด้วยทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวเรามาบอก how to กันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์ให้กันก่อน แล้วไปลุยต่อเลย คือทุกคนเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เราได้ทำการทดสอบ passive ของ เบ็ด Rod of the Exalted One นะคะ ที่เขาบอกว่า เฮ้ยฉันสามารถเพิ่มโอกาสในการจับหินพิเศษ Exalted Relic ได้เพิ่มขึ้นถึง สองจุดห้า เท่า ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย หินที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ เขาจะสามารถตกหาได้จากเบ็ดไหนก็ได้ และมีโอกาสได้ หนึ่ง ใน สองพัน นะคะ แต่ว่าถ้าใช้เบ็ดเจ้าตัวตกหาเองเลย จะลดเปอร์เซ็นต์ลงมาเหลือเพียง หนึ่ง ใน แปดร้อย ที่จะตกหาได้ ก็คือเราสามารถตกได้มากกว่าเดิม โดยปกติทุกคนจะมีหินที่ได้ฟรี สาม ก้อน จากการไปรับเบ็ดมาใช่ไหม คือว่าตอนนี้เรามี แปด ก้อนนะคะ แล้วก็ตกได้ติด mutation negative อีก หนึ่ง ก้อนนะคะ จากการศึกษาหลักสูตร Bible นะคะ ได้บอกว่าไม่มีเงื่อนไขในการตกได้ location เวลา สภาพอากาศ ฤดูกาล หรือ Lucky Boot ไม่มีผลต่อการตกได้หินเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด แต่ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นเครื่องรางยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นมงคลต่อชีวิต ฟาดมาเลยสักชั่วโมงพอค่ะ คือว่าเราจะมาบอกจุดตกหาหินที่เรา test แล้วออกเยอะที่สุดนะคะ ก็คือถ้ำ The Depth นั่นเองทุกคน จุดนี้นะคะจะต้องเข้าน้ำวนมาก่อนนะคะ โดยปกติหินแบบ enchant pure ๆเลยนะ เราตกหาจากตรงนี้ได้บ่อยมากๆ ก็คือมันติดบ่อยมาก แล้วก็จะได้ปลา Mystic Legend บ่อยนั่นแหละทุกคน คือว่าเราตกนานมากเลยนะคะ ใช้เวลามากพอสมควรกว่าจะออก ตกจนท้ออะค่ะ แต่ว่ามันมีโอกาสออกจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าใครอยากลอง test ระบบนะคะ มาลองตกดูนะคะ ฉ่ำๆกันเลย ซึ่งตอนนี้นะคะ รูปแบบการ enchant ของตัวหินใหม่เนี่ย เขาจะมีทั้งหมดอยู่ เจ็ด แบบ อย่าง Immortal นะคะ จะเพิ่ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Lucky ก็คือ boost แบบว่า Lucky โลกแตกแบบโชคดีแบบพระเจ้า Mystical นะคะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือดีมาก เราสุ่มให้ No Life แล้วลองตกปลาหมึกคือเหมือนตกปลา common เลยทุกคนเชื่องมาก ไม่มีการดิ้นดุกดิกดุกดิกใดๆเลยนะคะ สบายมือสุดๆ แนะนำดือ Sea Overlord นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหมือน Sea King นะคะ ก็คือแต่ว่าเขาเนี่ยจะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มากกว่า Sea King มา สิบห้า นั่นเอง Anomalous นะคะจะเป็นมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์จะจับปลาซ้ำแล้วก็ปลานั้นจะติด passive ค่ะ จะขายได้ สองจุดห้า เท่านั่นเอง ส่วน Piercing นะคะจะสามารถแทงปลาจิ้มปลานะคะ เหมือนตัวเบ็ดของ Trident แล้วก็ No Life ปกติเลยนะ ที่เราเคยไป test ในคลิปสอนหาเบ็ดนั่นเองทุกคน คือดีเช่นกันนะคะ Invincible ก็ดีทุกคนก็คือว่าเขาจะสามารถทำให้เบ็ดธรรมดาปกตินะคะ ไปตกได้ในพวกลาวาแมกมาแล้วก็บ่อ brine pool น้ำกรดได้นั่นเอง และควอนตัมมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ปลาจะเป็น Mutation Subspace ซึ่งเขาจะขายได้ ห้า เท่านะคะ พอๆกับ Mutation Heavenly ทุกคน ไหนเรามาลองตก Golden Tide หน่อยว่าจะติด passive อะไรหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 ลบแปดสิบ ดีนะตัวเบ็ด No Life มันมีแทงให้อยู่แล้ว โอ้โห No Life so good so handsome all the time เฮ้ย เราเพิ่งตกได้ครั้งแรกกับเขาจริงๆนะคะทุกคน ใหญ่กว่าเรืออีกนะคะ Eternal Force Whale ตอนนี้นะคะมรสุมเมกาโลดอนมาพอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเมกาโลดอนจะติด passive ไหมนะ นี่ไม่ใช่เมกาโลดอนทุกคน โอ้โห แล้วมันอย่างดิ้นน่ะ อือหือ <gasps> ได้มานะคะ ปลาหมึก subspace นะทุกคน เออเหมือนว่าเมกาโลดอนเราจะได้เป็นตัวธรรมดานะคะ เราไม่นับแล้วกัน เราจะพาไปดูราคาปลาหมึกห้าเท่าจริงเปล่า โมปะเนี่ย โอ้โห เกือบสามหมื่นนะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยถือว่าใช้ได้เลย คือเป็นตัวเลือก enchant ฟาร์มเงินที่คุ้มค่านะคะ เพราะว่าถ้าเรามีตัวเลือกเบ็ดที่ตกได้น้ำหนักเยอะๆ กับ enchant ควอนตัมจะคุ้มมาก แบบว่าเฮงเฮงเฮงเอาล่ะวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ หากชอบกดไลค์ ใช่กด sub สวัสดีค่ะ อือหือหมึกเพียวๆได้แค่เจ็ดพันหนึ่ง